มาแล้วจ้า หลบหนีอีเวดไป ตามคำขอ เข้าเลย รอสักครู่ สักครู่นะจ๊ะ คน เข้าแล้ว ไปเข้าร่วมเกม โอ้ ตรงนี้เข้าเซิร์ฟ อ่ะ เข้าร่วมเกมเลย อุ้ย แบบของฟรีนี่ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ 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 จัดไปครับผม โอเค เกิดมามีคนให้ชุบเลยอะ ได้ปะอย่างเงี้ย โอ้ my god แมวมันเข้ามาในบ้านผม มัน โอเค เราจะแปะมั่วๆ นะ ตรงนี้ โอเค ไป อึบ เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้หรือเปล่า มันขึ้นได้ ใช่ปะ มันขึ้นไม่ได้ มันโดน เฮ้ย มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ สักครู่นะทุกคน เอลลี่มันทำของล้ม เดี๋ยววัดเอาออก ไม่แตก มา กลับมาละ กลับมาแล้วทุกคน คือมันแบบ เฮ้ย เฮ้ย คราว นี่ง่ายอะทุกคน หาที่ปลอดภัยถึงแม้รางวัลจะลดลงก็ แล้วไงอะ คือ กะให้ชนะอยู่แล้วอะ อยากชนะครับ ไม่ได้อยากได้ตังค์ โอ้โห ว่าคนเนี้ยคนป่วนแน่เลย มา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  ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยคราว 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 ง่ายๆครับผม โอ้ ผมอาจจะฝีมือไม่ค่อยเก่งนะ แต่ก็แบบมีทักษะในตัว ผมเป็นเฮ้ยเฮ้ยคราว ทำไม่ได้อะของผม ไป มาละ ขึ้นก่อน เป็นเฮ้ยเฮ้ยครา ก็ได้ โอ้ย เนี่ย แค่เนี้ย ทำไมง่ายจังเนี่ย โอ้ ขอร้องอย่าว่าผมนะครับผม ผมแค่พูดเล่นๆเฉยๆนะ ผมขอร้อง อย่าว่าผมนะครับผม นี่มุมเดิมเลย ไปมุมเดิม โอเค โอ้ รอบนี้น่าจะยากน่าดูเลย เฮ้ยเฮ้ยคราว โห ง่ายๆเลยครับผม ด่านเนี้ยง่ายๆ แหลกจัง โฟคิง โฟคิง โอ้ย ตาย ช่างเถอะ จะมีคนช่วยผมไหมเนี่ย ตายเท่ากับ เค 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 มีละ มีละ มาละ มาละ คนโฟคิง มาละ คนโฟคิงมาละ มาละครับ มา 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 กินโคลาก่อนแล้วกัน กินโคลาก่อน กินโคลา เออ เออ ไม่ ไม่ชอบ โอเค ไปด่านต่อไป อู้ ก่อสร้าง ก่อสร้างเลย ชอบ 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 หอคอย เออ ช่างเหอะ กลับไปที่เมนูดีกว่า เกมไม่มีอะไรเลย เค ร้านค้า ไม่มีอะไรช่วยได้เลยแฮะ อุปกรณ์ อ้าว ได้แมปนี้นี่นะ โอเค <laughs> ไม่นะทุกคน อะไรอะ หมี ช่างเถอะ โอเค ซื้อไอ้นี่ แป้นกระโดด แป้นกระโดดด้วย นี่ก็โคลาอีกหนึ่งกระป๋อง ใช้เงินให้คุ้มค่า จะเริ่มละ ขอบคุณ อืบ อืบ อ่ะ รางวัลลดลงก็เรื่องของมัน โอเคนะ Easy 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 ครับ โอ้โห เด้งทีหลัง โอเค จัดไป ได้ตรงนี้ก็ดี มา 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 ฮึบ มาครับ มันแบกไม่ได้เนี่ย แหม ผู้หญิงคนนี้ก็เนาะ แกล้งเพื่อนหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ต้องสนใจเขาก็ได้นะ
No, I don't wanna die.
โอ้ย อันนั้นอีกละ โอ้ย ไม่เอาดีกว่า โรบัคจะเสียไปง่ายไม่ได้ โอเค รอนะครับ โอ้โห อย่าไปชุบคนนั้นนะ เดี๋ยวมันบิด มันไม่เปิดให้คนยก เบคอนผู้หญิงนะครับ ช่างเขาเถอะ เรื่องของเขา อย่ายุ่งเลย มาครับมา มาครับมา มา ง่ายง่าย ขอดูด้วย โอ้ อีก 30 วิเอง ช่วยคนดีกว่า ไอ้ว้าว้าว้าอีกละ โกรธมากเลย มันชอบทำเสียงบ้าๆ บอๆ อีก 10 วิเนาะ ไป ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ ล้มแค่หนึ่งครั้งครับ โอเค รอคนสร้างแป้นพิมพ์ โห ไม่สร้างเลย อ่ะ ใจดี อ่ะ ใจดี ใจดีให้ก็ได้ ไม่รู้นะ แปะยังไง แปะเล่นๆ มันต้องแปะแท่นกระโดดไว้ตรงนี้ดิ โถ่เอ้ย ลืมซะได้ เฮ้ย เฮ้ย ฮุบมือ มาครับผม
Roblox.
ฉันทำแจ่วฮ้อน ทำแจ่วฮ้อนกินตอนแล
Don't let nothing.
Why are you locked in the bathroom?
Roblox.
Why are you locked in the bathroom?
ฉันทำแจ่วฮ้อน
Roblox. Don't let nothing stop you.
ง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ หลังนี้ก็ได้ละ มา มา ถือว่าช่วยแล้วกัน ไปไป
Why are you locked in the bathroom? You talking to me? Maybe you should try getting a job.
เอา มันวิ่งไล่คนนั้น
Don't let nothing stop you. We ain't stopping. We gonna keep going.
เชื่อสิ ผู้หญิงคนที่โดนไล่มันน่าจะล้มแน่เลย
Let nothing stop you.
Why are you locked in the bathroom? You talking to me?
โอเค แล้วก็วิ่งไปตามปกติ เออ ตกลงเลยเนี่ย ฮึบ โดน โดน
Why are you locked in the bathroom?
ง่ายๆ ครับตานี้ โอเคครับ ง่ายจริง ง่ายด้วยการปิดฉากด้วยการล้ม ขอโทษนะ โอเค อีกตาเดียว ตานี้ตาสุดท้ายนะครับทุกคน จำไว้ตานี้ตาท้าย อยากให้เล่นเกมอะไรอีก เม้นเลยครับ แต่ขอต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วแหละ สุดหล่อ โอเคครับ ขอบคุณสุดหล่อสุดสวยที่กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันตอนหน้านะครับ บาย